วันนี้เราจะมาชวนทำน้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็เตรียมมะขามอ่อนมาเราจะขูด ผิวมะขามอ่อนออกแบบนี้ก่อนนะคะ ขูดแบบนี้เลย ขูดออกให้หมด แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาด ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตำมะขาม อ่อน ตำเลยค่ะ ตำมะขามให้ละเอียดเลย เริ่มทำกันเลยค่ะ ตำมะขามอ่อนนะคะ พอมะขามเราละเอียดแล้วเราก็ใส่พริกเลยค่ะ พริกแดงผสมพริกขี้หนู หนึ่งขีดค่ะ ตำให้ละเอียดก่อนค่ะ พอตำพริกแดงละเอียดแล้วเราก็ใส่หอมแดงเลยค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียด หอมแดงละเอียดแล้วเราก็ตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ กระเทียมหนึ่งขีดค่ะ แล้วเราก็จะใส่กะปิ กะปินี้ใช้กะปิตากุ้งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กุ้งแห้งป่นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย กับน้ำตาลปี๊บรวมกันหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้เลยนะคะ ตำผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่หมูบดลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ มุนๆเลยค่ะ แล้วก็ตำผสมกันเลยค่ะ พอตำเสร็จแล้วเราจะใส่น้ำปลาทิพรสไปอีก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะเอาไปผัด ให้ร้อนนะคะทำให้สุกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนผัดนะคะ นี่ค่ะตำเสร็จแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะผัดให้สุกนะคะ ปิดไฟใส่น้ำมัน ลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ ตรงผัดนี้เปิดไฟเบาๆนะคะไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะเดี๋ยวน้ำพริกเราจะไหม้ซะก่อน ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ถ้าเราลองชิมดูแล้ว ใครชอบรสชาติไหนก็เพิ่มเติมเอาได้เลยนะคะ ใครชอบกินหวานกินเค็ม หรือไม่เค็มอะไรก็เพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอน ที่ผัด สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกมะขามอ่อนน่าทานไหมคะลองไปทำดูนะคะ